ค่ะ
ที่ไป
ร้อยก็หนาว
อ๋อหลักสี่ที่ไปตรงเนี้ยรู้อ่ะ
มีใครช่วยถ่ายนี่คนนี้ใครคนนี้
ใช่ค่ะ
เกตอ้าว
การจะถ่ายให้หน่อย
ไปช่วย
คนไหนที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์น่ะ
ประชาสัมพันธ์
เราประชาสัมพันธ์เทศกิจเลย
ไม่เป็นไรได้โอเค
ลองดู
ได้
อันนี้51 518
ท่านผอเขตบางเขน
ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าปริมาณฝนร้อยที่ทราบมาก็145 มิลค่ะ
145 มิลนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตกไม่หยุ
ทะลุเป้าเลยวันนี้โอเคตกไม่หยุดเลย
ดเลยอย่างต่อเนื่อง
แต่นี้หยุดแล้วสถานการณ์น่าจะเบาลงมั้งตอนนี้ฝนไม่น่าจะเพิ่มมั้งนะตุ้ย
มีฝนมาทางตะวันออกทางลาดกระบังอยู่
ฝนเพิ่มไหม แต่ขึ้นไปทางเหนือ
ไปเหนือไปสายไหมไปหนองจอก
ใช่ก็พาดเฉียงไปทางตะวัน
จะเข้าเราไหม
ก็มีบางส่วนเข้ามีคนนี้เข้าลาดกระบังหนองจอกครับ
โอเค นี่สถานการณ์สถานการณ์หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างอัปเดต
สถานการณ์ตอนฝนตอนนี้ที่เขตบางเขนนี่ก็146 มิลลิเมตรนะครับสายไหมก็ประมาณ80กว่า
โอเค
84นะครับฝนจะหนักต่อเนื่อง
แต่แยกบางเขนก็ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย
ครับก็
ดีกว่าที่คิดเว้ย
ถ้าจำไม่ได้เนี่ยไอ้เราเคยเก็บยศ
ค่ะ
ใช่ครับ
ของเรา
น้ำส่วนหนึ่งที่วงเวียนบางเขนนี่ก็เข้าที่แก้มลิงทั้งหมดนะครับที่เราสร้างไว้ปัจจุบันก็ใช้เต็มไปแล้ว
แก้มลิง สรุปตอนนี้ก่อนนะเอาแยกบางเขนทั่วไหมตอนนี้
ก็มี
หนึ่งเลน
หนึ่งเลนนะครับ
ที่ขาเข้าวงเวียน
ประมาณซอย2 ถึงซอย4 หน้าคอนโด
จากแยกวัฒนะ นะก็ชะลอตัว
นะครับก็แต่รถวิ่งได้สัญจรได้ก็ประมาณ
แล้วขาตรงหน้า
ขาวคพระนครนี่ก็เหลือเลนซ้ายนะครับประมาณครึ่งเลนแล้วนะครับ
เลนซ้ายนะ
ตลอดความยาวคือประมาณ800 เมตรแต่รถสัญจรได้แต่ส่วนใหญ่หายครับ
โอเคเอาถือดิ
ค่ะ
ถือเป็นใช่ไหม
โทรศัพท์เข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็งั้นตำหนักวงเวียนบางเขนไม่ได้หนักมากแล้วไอ้รามอินทราเป็นไง
รามอินทราหน้าเซ็นทรัลค่ะก็ยังมีน้ำสูงอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็
กี่เลน
ประมาณครึ่งเลนค่ะ
ไม่ไปไหนไกลแล้วมาใกล้ๆนี่ยังไง
ค่ะ ตรงหมู่บ้านที่จะเข้าหมู่บ้านอมรินทร์ค่ะ
รามอินทรา39ไม่ท่วมใช่ไหม
39ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมแล้วโอเคนี่หนักที่สุดตอนนี้เป็นวิภาวดี นะวิภาวดีเนี่ยช่วงที่หนักก็จะเป็นช่วงซอย60นะ
หลักสี่เข้าไปฮะหน้าเลย
หลักสี่ขึ้นไปนะจากหลักสี่
ครับ หลักสี่เข้าเมืองขาเข้า
ขาเข้าเมืองปัญหาคือว่ามันเป็นการก่อสร้างของกรมทางหลวงที่ก็ทำคูน้ำวิภาวดีอยู่แล้วก็แต่ว่ามีการบล็อก
บล็อกเพื่อเทคอนกรีต
เพื่อจะเทคอนกรีตจากท้องคลองแล้วไม่ได้ปลดที่บล็อกออกทำให้น้ำมันระบายไม่ออกแล้วก็ได้คุยมานานแล้วเรื่องนี้มันเป็นจุดอ่อนทำวิภาวดีขาเข้ายังเป็นปัญหาอยู่นะแต่อันนี้ต้องบอกกรมทางหลวงช่วยมาเคลียร์ว่าเขาทำในคูน้ำอยู่วิภาวดีทั้งเส้นเนี่ยเป็นของกรมทางหลวงที่เขาดูแลนะ มาก็ยังท่วมหนักเหมือนกันนะรถติดยาวเลยเพราะว่าเขาทำคูน้ำแต่ว่าคูน้ำเนี่ยเราทำมันก็ต้องบล็อกไม่ให้น้ำไหลเพื่อจะเทคอนกรีตแล้วบล็อกแล้วไม่ได้ตัวบล็อกออกมันให้น้ำมันไปไม่ได้
เอาหน
ก็รีบเร่งไปแก้อยู่แต่ตรงนี้ผมว่าก็ดีขึ้นนะสถานการณ์นะก็น่าจะคล่องไปดูแก้มลิงนี้หน่อย
ตรง ค่ะตรงพหล61 ก็น้ำเยอะ
เอ้ยตอนที่เราไปปีแรกอะตรงนี้ท่วมโอ้โหเดินไม่ได้เลยนะ
ค่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็โอเคอะก็ยังเดี๋ยวใช้เวลานิดนึง
พหล61น้ำก็เยอะนะคะ
โอเคก็เลนซ้ายเลนเดียวเหลือเกาะกลางนะโอเคแล้วเซ็นทรัลลดลงโอเค
ไปดูแก้มลิงหน่อยแล้วกัน ตรงนี้เราทำแก้มลิงไว้อะ
โอ เคขอบคุณมาก
เพื่อรับน้ำ
ไอ้เลยไป61เหรอ
แล้วเกษตรเป็นไง
เขาหกหนึ่งหน่อยแล้วเมื่อกี้เขา661ขึ้นมาส่ง
เกษตรก็อยู่
เกษตรมีนิดหน่อยครับเดี๋ยว
พอคะรามอินทราฮะห้องเกือบเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะแค่ปากทางเลนเดียว
อ่าอ่า ค่ะรามอินทรา5เนาะ
แล้วตอนนี้เราก็หลีกเลี่ยงวิภาวดีขาเข้านะ
ไอ้ตรงหน้าห้างเซ็นทรัลกับตรงแยก
เออ
จากผมว่าต้องจากดอนเมืองเข้ามาเลยอ่ะ ถ้าเป็นได้ขึ้นโทเวไปเลย
ตรงหน้าห้างเซ็นทรัลรามอินทราเลย
นะถ้าคนมาขึ้นโทเวไปก่อน เพราะว่ามีช่วงที่มีปัญหาเรื่องคูน้ำวิภาวดีตรงช่วงหลักสี่
น่าจะคูนะ
หลักสี่ไป เกษตรใช่ไหม
ใช่ครับหลักสูตรเกษตรครับ
หลักสี่ไปเกษตรช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงยาคูที่เขายังทำคูน้ำวิภาวดีอยู่แล้วก็ยังมีการกั้นเพื่อเทคอนกรีต ไม่น้ำมันระบายไม่ได้เดี๋ยวก็เร่งอยู่แล้วก็จะมีพวกดอนเมืองซอยย่อยนะ ดอนเมืองซอยย่อยก็แถวต้าเก่าชิดแถววัดเวรุ
ดอนเมืองที่ ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังเร่งให้ระบายอยู่
ไปวางมันก็ขับเรือ
อันนี้ก็เป็นแก้มลิงที่เราทำไว้นะ
อยู่ข้างล่างอยู่ซ้ายมือ
ก็เต็มเลยนี่
เป็นค่ะแก้มลิงมี
แล้วดูดออกยังเนี่ย
สูงเลย
ออก
แก้มลิงนี่กี่คิวนะ
ก็
เนาะ 6,000 ลูกบาศก์เมตร
นะครับ
ก็เต็มเลยแต่ว่ากำลังผมไม่ได้ยินเสียงดูดน้ำเลย
นี่ออกหลังเอาหลังแก้วหน่อยธรรมชาติ
มันดูด มันต้องรอพ
ออก
ออก
ร่องก่อนเอาเข้าเต็มแล้วก็กดหยุดแห้งแล้วค่อยพร่องออก
หยุดเลย ไม่พร่อง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้พร่องนะ
ครับเอาออกไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเพราะมันไม่ใช่ท่อเดียวกัน
ดูนี้ดิ ดูนู้นน้องดูนู้นดูแก้มลิง
แล้วก็รถโมบายมาสักพักหนึ่งก็
โรงพยาบาลเดี๋ยวได้ขุดท่อจากที่ตรงนี้ลงมาท่อหลัง
ค่ะ
ดีมากท่านผอเขตวันนี้ไม่ต้องนอนวันนี้อยู่เมื่อคืนนะเอาให้แห้งไม่แห้งไม่ต้องกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ก็เร็วนะใช้ได้ สถานการณ์ก็ไม่ได้เลวร้ายปกติตรงนี้เป็นสมรภูมิใหญ่เลย แต่ก็ยังมีอยู่บ้างฝั่งนู้นฝั่งวิไลก็สองเลนหนึ่ง
เลน ค่ะ
เลนหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวต้องข้ามไปดูที่
เลนหนึ่งไม่เกินเลนหนึ่งกำลังลดอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ตกหนักดีนะทดสอบระบบ145 มิล
หนักมากค่ะเห็น
โอ้มาเป็นหย่อมจริงๆมาเริ่มเลยแดงเลยอ่ะ
ค่ะ ตกใจมากเลยค่ะ100 มิลนี้ก็ตกใจแล้วพอ145ยิ่งตกใจเลยขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเลย
เอามาก่อนมา
พอ145ที่อยู่ไม่ได้แล้วช่วงนี้มากันหมด
ออกมาหมดเขตเลยไหมเนี่ย
มากหมดเขตค่ะ
นะครับ ครับ
เอาวันนี้ครับ เมื่อก่อนน่ะ มันไม่เป็นอย่างนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง ตั้งแต่เขามาขุดปากซอยนู้นนะครับ
ให้ดูนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จัก
เป็นยังไงนะตัวเอง
อ้าว
แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
จ้าจ้า
ขุดซอยไหน
เมา
ไม่
เมา ไม่
เป็นไร แต่อากาศเย็นเลย สัน ตรงไหนแจ้งมาส่วนใหญ่ก็เป็นทางโซนเหนือนี่นะผมว่าก็หนักที่บางเขนดอนเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดี อันนี้กองช่างกลเข้ามาดูรถเครื่องดับ
แต่ที่น่าจะ ใครยังหกก่อนที่ว่า
เฮ้ย
เรียนหรือยัง
พี่ มีรถเครื่องดับไหมเนี่ยช่างกลอ้าวไปไหนละกองช่างกลเฮ้ยมีรถเครื่องดับไหม
อะไรครับ
มีรถดับไหมยัง
ยังครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีดับนะยังพอไหวยังไม่หนักมาก
ยังครับยังครับ รอ
โอ้นี่เอารถสไลด์มาเลยเนี่ย จากสไลด์เลยเนี่ย
ปี65แล้วทำได้ผม 65นี่ไง
นะ ก็ดีฮะออกมาห้ามอยู่กับที่ต้องออกมาช่วยประชาชนก่อน แต่กรมอุตุก็แม่นดีนะวันนี้ เพราะว่าอธิบายว่าจะแรง
ตรงนี้คนที่เชื่อมเข้าออกเข้า
เรียบร้อย เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยวให้เขาล็อกเข้าไปก่อน
ค่ะ ท่านผู้ว่าจะข้ามไปฝั่งนี้
ดูหน่อยนะ
แต่ตอนนั้นเราก็มาเชื่อมลงไปที่แล้วที่ท่านเรามาเขาก็ทำรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ความรถ ถ้าเห็นความรถ
ไม่เป็นไรไม่ต้องการปล่อยไป
แต่ว่ามันก็ยังระบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่แล้วที่บอกว่าท่อมันไม่ตกจังนะคะก็ได้มาทำแล้วในระดับ
ตอนนี้มันก็ยังคนก็ยังเดินได้แต่ก่อนมันจะท่วมเดินไม่ได้เลย
ท่านผู้ว่าจะ สถานีวิทยุเดี๋ยว
รับไปดิ
รับไปรอบนึงแล้วค่ะ
ลงได้ไหมเนี่ย ก็พอได้นะ นี่ไหนเนี่ย ไม่จะกี่เหรอ งั้นตรงนี้หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงก่อนนะครับโดยเฉพาะวิภาวดี แล้วก็แยก ที่เข้าไปเขามุ่งหน้าวิภาวดีนะตั้งแต่ ผมว่าตั้งแต่ตอนเมืองเข้ามาเลยถึงเกษตรมั้งถึงแยกเกษตรไหมตุ้ย
ไม่ถึงครับ
นะ
ก็อยาก
แล้วถ้าเกิดมาจากนอกเมืองก็เข้าดอนเมืองโทเวเลยข้ามไปเลย นะเดี๋ยวต้องรีบประสานแล้วประสานกรมทางหลวงยังไง
ประสานไปแล้วครับทางกองขอที่พลประสานไปแล้ว
อ่ะโอเคครับงั้นใครก็อยู่ในที่แต่ว่าที่อื่นส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาเฉพาะด้านบางเขนดอนเมืองหลักสี่ นะโอเคเดี๋ยวจะดูแถวนี้ก่อนขอบคุณมากเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันนะ โอเคอ่ะ แล้วผอ.อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ผอ.อาร์ตอ่ะ
อยู่สุขา5วิ่งไปดูไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรนะ
39
โอเค
ที่ทำ
ไปครับขอบคุณนะ
ให้มันเรียบร้อย
เมื่อกี้ให้ไปวนราม39รามอินทรา39สุขาภิบาล 5ไม่มีอะไรโอเค
ครับ 9ไม่มีอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าน่าจะพอไหวนะคะถ้ามันลดระดับแบบ
เฮ้ยได้ไม่เอาเดี๋ยวดีวันเนี้ยอาทิตย์คืนเนี้ย
ย้ายไปไหนได้อยู่
ค่ะ
โอเค